สวัสดีค่ะ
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 ค่ะค่ะ ค่ะ เป็นยังไงเนาะมื้อนี้เดินทางมา คำชะโนดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะเดินทางมาคำชะโนดมากราบไหว้ขอพรปู่ย่าค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมื้อนี้คือว่าได้ยินข่าวว่า พรพระรวยฝันดีบ่ค่ะนอนรีสอร์ทเมื่อคืนนี่ค่ะ
ค่ะ กะเมื่อคืนนี่กะมานอนน้ำ อยู่น้ำคำชะโนดเนาะค่ะรีสอร์ทเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะวันนี้ช่วง ตี 5เนาะค่ะ FC โทรมาหา
ค่ะ
ก็เลยหูเมื่อตี 4ตี 4เนี่ยก่อนที่ว่าตี 5นี่ FC โทรมา
ค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องป้องไปเด้อคันโทรหาพรพารวยก็เอาจัก7 โมง8 โมงเลยเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> เอฟเอาโทรมาแต่ตี 5เด้อค่ะท่านได้ตื่นนอนเด้อค่ะนอนเด้อค่ะเสื้อสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวแล้วกะ เสื้อสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวแล้วกะ เกือบ 6 ทุ่มกว่าๆนะคะส่วนสิได้นอนแต่ละมื้อเนาะค่ะบังเอิญว่าเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ พอดีมี FC โทรหาตอนตี 4กว่าๆเกือบตี 5ก็ได้ค่ะได้งีบฝันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
ให้ว่าฝันว่าผู้เฒ่านี่ มาขึ้นรถเต็มคันรถอยู่ค่ะพี่น้องค่ะว่าสิเมื่อบ้านนำว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ
อืมค่ะ
ฝันว่าผู้เฒ่ามาขึ้นรถสิเมื่อบ้านนำว่าซั่นว่าสิกลับไปน้ำพรพารวย ก็ไปเปิดขึ้นทั้งนั่งหน้าก็เลยว่าเอาเราสู่พารวยสินั่งใส่ว่าซั่นว่าค่ะพี่น้องค่ะในความฝันหั่นเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า เดี๋ยวเบิ่งเทิงรถหันให้ว่ามีผู้เฒ่านี่เพิ่นขึ้นไปนั่งท่าแล้ว แล้วก็มีเด็กน้อยนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขึ้นไปนั่งรถเอารถพรพารวยแห่งแต่หกเนาะค่ะพี่น้องก็เลยว่าเอา คือสิเมื่อนำจังสันเนาะว่าสันว่าให้เมื่อบ้านน้ำแนวว่าสันว่าก็เลยว่าโอ้คือมันสิ ทะเบียนรถสิมาอีกบ่ว่าสันค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เฮากับความฝันนี่เนาะผู้ใดก็ฝันได้คือว่าแล้วเนาะค่ะว่าสิแม่นหรือบ่แม่นนั่นค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าฝันแบบนี้นี่ก็สิย่านว่าเลขรถสิออกจังซี่นะคะพี่น้อง ก็คือ
บ่ ได้ตีว่าผู้เฒ่าผู้หยังบอกค่ะ
ผู้เฒ่านี่ก็เก้าทะเบียนรถมันมีเก้าอยู่แล้วไหมคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ทะเบียนรถมีเก้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะบัดนี้ก็ ทั้งเมื่อวานนี้เนาะเข้าไป งานบวงสรวงอยู่วัดปูขาว
ค่ะ
ปางปูผู้ชงเนาะค่ะเมื่อวานนี่อยู่วัดพญานาคงามค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะพระครู่แต๋วเพิ่นก็ จุดธูปได้369เนาะ
อืม
บัดนี้มานอนเมื่อคืนนี่ FC โทรหาเราหันนอนฝันว่าผู้เฒ่าขึ้นรถ หรือว่าเพิ่นสิมาย่ำความ ฝันให้อีกบ่ว่ามาย่ำตัวนี้ย่านเฮาบ่ซื้อจังซี่แหมค่ะแม่มพาโชคค่ะก็สิประมาณนี้นะก็คือคิดว่าได้อันนี้ความคิดเฮาซื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะความฝันนี่ผู้ใดก็ฝันได้จังไดก็พิจารณาซอยกันเนาะ
ค่ะ
หามันเป็นไปได้หรือบ่เป็นไปได้เนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนำนะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งงวดที่แล้วนั่นแม่หมอไผ่พญานาคเนาะที่ไปเบิ่งดวงน้ำเพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นว่าเจ้านี่สิได้โชคนำ พาย่านพาหนะเจ้าเด้อว่าซั่นว่าย่านพาหนะเจ้าสีขาวบ่ว่าซั่นน่ะเพิ่นถามเนาะก็แม่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันทะเบียนรถมันสิเป็น1639เนาะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ถ้าบักสามบ่มาพาเนี่ยพรพระรวยคือสิ
เต็มเต็ม
เต็มๆค่ะบัดนี้บักสามมาพาค่ะพี่น้องบุญผ้าวาสนาบ่ฮอดเนาะมันก็เลยบ่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบ่ได้บัดนี้งวดนี้ก็เลยว่าบ้าว่าซั่นว่ามันสิมาวนอ้อมแอมตั้งแต่ย่านพาหนะเฮานี่บ่ว่าซั่นนะแม่พาโชค
ค่ะ
<laughs> ก็เลย เราอีกอย่างหนึ่งเฮามานอน ทางบ้านเมืองปู่ศรีสุโธเฮาเนาะหรือว่าเพิ่นสิมาย่ำ
ค่ะ
ย่านเฮาบ่ซื้อบ่เนาะงวดที่แล้วก็ได้ลอตเตอรี่2ใบแต่ว่าบ่ถูกเด้
ค่ะ อื
เพราะว่าไปขออยู่
ม
สะดือน้ำโขง ปู่วัดอาหงเนาะน้ำปู่ศรีสุโธคือกันอยู่สะดือน้ำโขงหันได้6996เนาะก็เลยกลับไปกลับมาผัดซื้อแต่ลอตเตอรี่ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยบ่ได้โชคอีกละอันนั้นก็ได้
ค่ะ
บัดแม่หมอบอกผัดซื้อตั้งแต่136ว่าซั่นว่า
ค่ะ
กับ639งวดที่แล้วซื้อมันบ่มา
อืม
มันบักเก่ามันมาพาเนาะเฮาผัดเลขผัดออก1หยังก่อน169บอก
196ค่ะ
196บัดนี้บักสามมันมาพากลางเฮาก็เลยบ่ได้เนาะแต่งวดนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
ลองเอาไปพิจารณาซอยกันเบิ่งเนาะว่าเป็นไปได้บ่เนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ มื้อนี้ก็สิได้มาไหว้ขอพรปู่ศรีสุโธ
ค่ะ
อยู่คำชะโนดนี่แหละก็เลยได้มานอนทางนี้จังซี่นะก็เลยฝันจังซี่ฝันดีบ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากให้ FC หรือว่าพ่อแม่พี่น้อง ป้องป่ายที่อยู่ทางบ้านเนาะค่ะซอยกันตีได้เด้อว่าผู้เฒ่ามานั่งรถนำสิขอเมื่อบ้านนี่มัน เป็นจังใดมาจังใดกับผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ที่
ค่ะ
มีความรู้หลายกว่าทางช่องเนาะเพิ่นอาจสิผู้เฒ่าผู้แก่หรือคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ เพิ่นตีเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ในใต้คลิปมาบอกนำเด้อค่ะ หามัน ผู้เฒ่าขึ้นรถ
ค่ะ
สิขอเมื่อบ้านนำว่าซั่นว่า
ค่ะ
เฮาก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ถ้าแม่นพระชมตีสิตีเป็นตัวใดถ้าแม่นพระ
เป็นแนวทางทางส่งแม่พ่อโศกคันผู้เฒ่ากะเก้าแล้วค่ะขึ้นรถกะ ผู้เฒ่านี่เก้าอยู่แล้วขึ้นรถ สิบ่รถบ่ค่ะ
สิบ่รถสิบ่เป็น8มันสิบ่
ค่ะ
8 9
89บ่ค่ะทางส่วนตัวทางช่องแม่พระโชคว่าได้นี่
8 9 โอ้ค่ะ
เก้านี่รถเป็น8
เนาะผู้เฒ่าขึ้นรถ
89 ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็พิจารณาซอยกันเนาะ
ค่ะ
เฮาก็ลอง มาถึงเฮานี่เฮาก็ลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เพื่อมันเป็นไปได้เนาะอันใดมันก็เป็นไปได้เนาะลูกกลมๆ
ค่ะ แม่นค่ะ
เขาเจ้าสิหมุนก๊อกล็อกไปใส่ของไผอันนั้นก็ยังบ่รู้เนาะ
ค่ะ
ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้ก็ลองไปส่องทะเบียนรถเบิ่งดูว่ามันสิมาตัวใดเนาะ
ค่ะ เอา ค่ะ
ค่ะ
สองทะเบียนรถบุงดูพี่น้อง FC พิจารณาไปนำกันเนาะเพื่อโป่งปังขึ้นมาแห่งใดค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ แต่ว่ารถบ่ล่างนะคะพี่น้องเด้อ
<laughs>
คำใสนอนหัน
นี่ค่ะพี่น้องคะทะเบียนรถ 1639ค่ะ
ค่ะนี่ละงวดที่แล้วนี่คันบักนี่บ่มาพานี่เฮาก็สิพอได้อยู่เด้พี่น้อง
ค่ะ
บัดนี้ฝันว่าผู้เฒ่าขึ้นรถเนาะ ขึ้นทั้งหน้าทั้งหน้าขึ้นทั้งข้างหลังนี่แหละมันสิเป็นจังไดซั่นเด้เด้อนี่
ขึ้น
ขึ้นทั้งข้างหน้าขึ้นทั้งข้างหลัง
เอา พิจารณาเอาค่ะพี่น้อง FC ค่ะขึ้นทั้งข้างหน้าขึ้นทั้งข้างหลังว่าจันพี่น้องค่ะ
ขึ้นไปเปิดขึ้นข้างหน้าแคปน้ำเฮาพุ่นดิ
โอ้
แต่ว่าซ่องเป็นพี่น้องเฮานี่แหละเป็นพี่น้องที่ว่าเฮา ว่าเป็นพี่น้องเฮาว่าซั่นว่าสิขอเมื่อน้ำว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
บ่แม่นพี่น้องทางคำชะโนดเฮาอยากเมือน้ำเฮา
ห่วย
เอาพี่น้อง FC ขั้นมัก กะพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะ ทะเบียนรถกัดสวยพี่น้องค่ะ
1639เด้อ
1639
ขึ้นเทิงข้างหลัง
ค่ะ
สิบ่1740พุ่น
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
ลองพิจารณาซอยกันเนาะ
ค่ะ กะเป็นความฝันค่ะพี่น้องค่ะค่ะผู้ใดมักกะจัดท่านได้คัดกะพานค่ะ
จังว่าบ่เคยฝันว่าผู้เฒ่าสิ มาขอเมื่อน้ำจ้าเถื่อแต่ผัดซื้อรถคันนี้มาบ่เคยว่าผู้เฒ่าสิมาขอเมื่อบ้านน้ำจักเถื่อไหม
ค่ะ
ขอขึ้นรถเมื่อบ้านน้ำในเด้อว่าซั่นว่ะ
ค่ะ
ก็มันก็เป็นแปลกๆเนาะแม่นพระโชคเพราะว่าเฮาบ่เคยฝันแบบนี้นะ
ค่ะ
บ่เคยฝันว่าผู้เฒ่ามาขอขึ้นรถแล้วก็อีกอย่างบ่ขอขึ้นซื่อๆได้จักขอบ่ขอไปนั่งทั้งรถแล้วก็มีอย่างซี่นะมานั่งสายลายอยู่เต็มละ
ค่ะพี่น้องค่ะเป็นนิมิตหมายที่ดีละ
เนาะเฮาก็ลองพิจารณาซอยกันเนาะว่าหามันเป็นไปได้เนาะค่ะเพื่อมีโชคมีหมาน แต่ว่าบาทนี้แม่หมอว่าเจ้าสิได้โชคนำเด็กหน่อยเด้ เจ้าสิได้โชคนำเด็กหน่อยว่าซั่นเจ้าเคยไปเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับเด็กหน่อยมาบ่ว่าซั่นว่า
ค่ะ
บัดนี้ก็คือว่าทางช่องนี่ก็คือว่ามาทายน้องแม่ย่านี่เท่านั้นเนาะค่ะที่ว่าเป็นเด็กหน่อยเนาะเป็นเด็กหน่อยเด็กหน่อยให้โชคเนาะค่ะ มื้อนั้นน้องเพิ่นก็ให้89เนาะ
แม่นค่ะโอ้คือสิมาตรงกันเห็นเนาะบาดนี้
แม่นบ่
ค่ะ น้องไม่อยากให้89เม็ดเดียวค่ะ
ค่ะ89เม็ดเดียวมื้อนั้น
ค่ะ
บาดนี้มาฝันว่าผู้เฒ่าขึ้นรถ
ผู้เฒ่ากับเก้า รถ
รถก็เป็น8 แต่ว่านี้มันเป็น83เด้คันรถก็เป็น83
ค่ะ โอ้83
แม่นค่ะคันรถก็เป็น83แล้วสิเป็นอันนี้เฮาทะเบียนรถเฮา639เมื่อเฮาสิซื้อ638นำ
ค่ะ
เนาะอันนี้เฮา
เป็นไปได้ค่ะพี่น้องค่ะ
ลองพิจารณา
ค่ะ
639 638จังซี่เนาะ
ค่ะ
ก็ลองมึงนะคะพี่น้องเด้อเพื่อ เพื่อโชคเพื่อหมานเป็นของเฮาเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่แน่นอนเสมอไปเนาะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบางเทื่อเฮาก็ว่าเฮาฝันดีแต่ว่ามันอาจจะบ่ถูกก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าผู้ใดมักนำก็จัดจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเด้อค่ะพี่น้องถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ
ค่ะ
ว่ามานอนคำชะโนดฝันดีก็เลยอยากเว้าสู่พี่น้องป้องปายเฮาฟังเนาะค่ะเพื่อเฮา ตำเป๊ะตรงๆเนาะค่ะถ้าเป็นแอดซื้อแอดก็สิซื้อ639 638เนาะค่ะพี่น้องค่ะ639
ค่ะ
638แต่ว่าก็อย่าลืม8998น้องเมย่านะคะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาสัมผัสน้องเพิ่นก็ เพิ่นว่าสิได้โชคนำเด็กน้อยอยู่เนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาซอยกันเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็แอดก็สิฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่แหม่มแหม่มพาโชคนะคะเดินทางมากับแหม่มพาโชคพรพารวยสุพารวยพรชาแนลนะคะพี่น้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปไสไปกันค่ะพี่น้องค่ะคำไสนอนหันเนาะค่ะฝันดีก็อยากเอาฝากเอาตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเนาะค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาซอยกันเนาะค่ะ ทะเบียนรถก็1639แล้วค่ะพี่น้องมักจัดคัดผ่านค่ะ
ค่ะ
ตัวเนาะ
เอากะขอบคุณพรพารวยหลายๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ FC น้ำเด้อทุกแรงใจนะคะที่เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นแหม่มพาโชคแหม่มค้นข้อเลขพรชาแนลสุพา
ค่ะ ค่ะ
สุภาพรวย
รวย พรพารวยนะคะขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะขอกราบงามๆพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ เป็นกำลังใจให้บ่ว่าไปไสมาไสซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเมตตาทางช่องเนาะค่ะทางทีมงานขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะนี่ค่ะพี่น้อง FC ค่ะกะแคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ทางช่องกะอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเฮงเฮงปังปังกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ